สวัสดีค่ะจาก Kwan honda ค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กับรถยนต์ Honda Jazz นะคะ ซึ่ง Jazz คันที่อยู่ข้างหน้าขวัญตอนนี้คือ Honda Jazz รุ่น s c v t ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นนะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ สีนี้คือสีดำคริสตัลมุก บวกเพิ่ม หกพัน นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ราคาจำหน่ายสุทธิจะอยู่ที่ หกแสน บาทถ้วนเลยนะคะสำหรับ Honda Jazz เขาจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า เครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันสามารถรองรับได้หมดเลยนะคะ เป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี สิบ อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดห้า ตรงนี้คือสามารถรองรับได้หมดเลยนะคะ ในวันรับรถขวัญเติมน้ำมันให้ลูกค้าเต็มถัง จะเป็นในส่วนของ อี แปดห้า ถ้าหากลูกค้าต้องการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเป็น อ่า เก้าหนึ่ง หรือ เก้าห้า หรือเป็น อี ยี่สิบ สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ แต่ขวัญแนะนำว่าน้ำมันในถังเหลือน้อยที่สุดก่อน แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลย เพราะว่าเครื่องยนต์เราทำมารองรับอยู่แล้วนะคะ คันนี้เป็นรถที่ขวัญจะเตรียมส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้ส่งไกลหน่อย ส่งที่ลำปางเลยนะคะ คันนี้จะส่งที่ลำปางเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ๊ะ ทำไม Honda Jazz รุ่น S ทำไมเป็นล้อแม็ก ทำไมลายเหมือนรุ่นท็อปเลยนะคะ คันนี้คือลูกค้าสั่งเปลี่ยนในส่วนของล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กก็คือเปลี่ยนเป็นแบบเหมือนรุ่นท็อปเลย ก็คือเป็นขอบ สิบหก ลายรุ่นท็อปเลยนะคะ เป็นของแท้ของ Honda แล้วก็มีในส่วนของเพิ่มสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังนะคะ ที่เพิ่มเข้าไป สปอยเลอร์หลังจะเป็นแบบ อาร์ เอส นะคะ มีเสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ เพราะว่าเดิมๆกับตัวรถยนต์ของเขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าตรงนี้เราเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้คือติดตั้งเพิ่ม ที่ลูกค้าสั่ง ชำระเพิ่มนะคะ ต้องแจ้งว่าลูกค้าชำระเพิ่มที่ขวัญไม่ได้แถมนะคะ ก็คือจะ คือลายล้อแม็กนะ ล้อแม็กตรงนี้คือลูกค้าเพิ่มเติมเองนะคะ แต่ว่าชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกก็คือเป็นรายการของแถมทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยขออนุญาตนำรถลูกค้าเข้ามารีวิวอยู่ใต้อาคารนะคะ ตรงนี้สังเกตที่ตัวรถจะมีเม็ดฝน เพราะว่าเมื่อสักครู่กำลังจะรีวิว แต่ว่าฝนลงมาพอดีเลยก็เลยได้ย้ายสถานที่เข้ามารีวิวที่ร่มนะคะ แต่ก็แสงสว่างน่าจะชัดเจนอยู่นะคะ ด้านหน้าก็เพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปนะคะ ตรงนี้เพิ่มไฟตัดหมอก ล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะคะ เป็นขอบ สิบหก เป็นของแท้เลยค่ะ เป็นสั่งอะไหล่แท้ของ Honda มาเลยค่ะ สเกิร์ตรอบคันแบบโมไอนะคะ ส่งไกลมากๆเลย ถ้าเป็นลำปางนี่คือขวัญต้องจองขนส่ง สาม วันนะคะ วันเดินทาง หนึ่ง วัน ถึงลูกค้า หนึ่ง วัน แล้วก็วันกลับอีก หนึ่ง วันค่ะ ตรงนี้คือส่งมอบให้ลูกค้าฟรีนะคะ สปอยเลอร์แบบ อาร์ เอส ค่ะ มีเม็ดฝนติดอยู่ที่ตัวรถด้วย แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามค่ะ ในส่วนของน้ำมัน น้ำมันเติมตรงไหนนะคะ น้ำมันจะเติมฝั่งด้านนี้นะคะ น้ำมันก็สามารถรองรับได้หมดเลยค่ะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อย่างที่แจ้งไปเนาะ ถึง อี แปดห้า ที่เป็นเบนซินสามารถเติมได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเติมได้หมดเลย ด้านหลังข้างล่างตรงนี้ ติดเซ็นเซอร์เป็นสองจุดสีเดียวกันกับตัวรถยนต์นะคะ สังเกตจะมีกล้องด้านหลังด้วยนะคะ ปกติรุ่น S จะไม่มีกล้องส่องภาพด้านหลังนะคะ เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงวิทยุทูดิน แต่คันนี้คือลูกค้าสั่งเปลี่ยนทั้งคันจริงๆ ก็คือ เพิ่มในส่วนของตัวหน้าจอด้วย แล้วก็ ถ้าเราเพิ่มหน้าจอก็จะมีกล้องส่องภาพด้านหลังติดตั้งมาพร้อมกัน คันนี้คือจัดเต็มมากๆ ลูกค้าเปลี่ยนเครื่องเสียง เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ใส่ ทุกอย่างเลย แล้วก็มีเบาะด้วยที่เปลี่ยนในส่วนของตัวเบาะนี่คือแถมฟรีนะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนัง พี วี ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เบาะสามารถเลือกสีได้ แล้วก็เลือกสามารถ แล้วก็สามารถเลือกได้ที่ใช้ในการเย็บตรงนี้ได้นะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะสีดำได้สีแดงค่ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ขวัญก็จะเตรียมในส่วนของของแถมอื่นๆ จะเป็นพวกผ้าคลุมสายลากสายพ่วง ไฟฉายฉุกเฉิน ถังขยะหุ้มเบล แล้วก็ม่านบังแดดถาดท้ายรถนะคะ ตรงนี้คือเตรียมใส่ด้านหลังให้กับลูกค้า ส่วนยางอะไหล่อยู่ตรงไหนนะคะ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ลูกค้าชมก่อน ตรงนี้จะเป็นแม่แรงค่ะ ส่วนยางอะไหล่จะลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ อ่ะให้ดูประมาณนี้นะ น่าจะมองเห็นนะคะ ยางอะไหล่จะลงไปอีกชั้นล่างอีกหนึ่งชั้นค่ะ ภายในบริเวณด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเพิ่มในส่วนของช่องเก็บเอกสารนะคะ ถ้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังก็คือจะเพิ่มเป็นช่องให้ทั้งสองข้างเลยนะคะ จะเก็บเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปได้ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วสำหรับ Honda Jazz คืออเนกประสงค์อยู่แล้ว ก็คือมีทุกจุดเลย ตรงกลางก็มีนะคะ ด้านหลังตรงประตูตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วนะคะ มีทั้งสองข้างเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ คิ้วบันไดจะเป็นแบบสแตนเลสนะคะ ตรงนี้คิ้วบันไดสแตนเลส เปิดประตูเข้ามา เพจตรงนี้จะแจ้งในส่วนของการเติมลมยางนะคะ ด้านหน้าเท่าไหร่ ด้านหลังเท่าไหร่ เราสามารถดูได้จากจุดนี้เลยนะคะ ก็จะมีแจ้งให้ เบาะปรับสูงปรับต่ำได้ค่ะ ทุกรุ่นทุกเกรดเลยนะคะ สามารถปรับเบาะสูงต่ำได้ค่ะ มาตรวัดจะเป็นสีส้มค่ะ น้ำมันเติมเต็มถังเรียบร้อยนะคะ เวลาส่งรถขวัญจะส่งเป็นรถสไลด์นะคะ ลูกค้าส่งรถสไลด์ถึงบ้านเลย เพราะฉะนั้นน้ำมันเราก็จะยังเหลือเหมือนเดิมเลยถึงบ้านลูกค้า ตรงนี้หน้าจอเครื่องหน้าจอเครื่องเสียงเป็นของ Pioneer นะคะ ลูกค้าสั่งเปลี่ยนนะคันนี้นะคะ ต้องแจ้งบอกว่าลูกค้าสั่งเปลี่ยนก็จะมีในส่วนของตัวรีโมทตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เข้าตำแหน่งเกียร์ อาร์ ถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องสองภาพด้านหลังมีเส้นแบ่งให้ค่ะ สามารถเล่นแผ่นได้นะคะ ยู เอส บี ได้ บลูทูธได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบเซ็นเซอร์หลังกันค่ะ เสียงตรงนี้คือเซ็นเซอร์ทำงานนะคะ เมื่อเข้าในบริเวณที่มีอะไรกั้นอยู่ด้านหลังนะคะ ในระยะที่ไม่ปลอดภัย เซ็นเซอร์ก็จะร้องเตือนทันทีเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ รถตรงนี้คือติดตั้งครบทุกรายการเลย แล้วก็กล้องหน้าตรงนี้ก็จะเป็นรายการของแท้นะคะ กล้องหน้าก็ติดตั้งเรียบร้อย ในวันรับรถนะคะ ขวัญจะมีเอกสารให้ลูกค้าเซ็นรับ ซึ่งจะเตรียมไปกับเจ้าหน้าที่ที่ส่งมอบนะคะ ลูกค้าแค่ฝากสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านส่งมาให้กับขวัญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดำเนินการในเรื่องการจดทะเบียนให้กับลูกค้า แล้วก็ส่งให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ ขอบพระคุณเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ มาไกลมากๆเลยคันนี้มาจากลำปางเลยนะคะ เดี๋ยว รอรับรถสวยๆที่บ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ